นี่จ้าดกมากแดงเต็มต้นเลยอะ ดกจนแบบต้นเอ็นจะล้มแล้วอะค่ะ อุ้ยแม่แม่ <laughs> หลุมอะไร
อุ้ย สุด
ดูดิ หลุมหมักพี่ใหญ่แน่เลยเนี่ย
หลุมหมักเฉย
หนูเดินล่วงบุ๊บลงไป <laughs> กำลังถ่ายทำเลย
นะเก็บก่อน
เฮ้ยมีดอกขจรด้วยใช่ดอกขจรไหม ดกมากค่ะ แดงแดงเลย นี่อีกต้นหนึ่ง
ไม่
เก็บไหมคุณชาย
นี่ไง
นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ
ต้องเอาอะไรมาเด็ดไหม
มันมียางนะ
อืม
เด็ดไปจ้ะ
แม่อยากเด็ดเลยไปหากรรไกรมาตัดกัน
อร่อยไหม ไม่อยากหาเลย เด็ดไปจ้ะใช่
งั้นก็เด็ดอย่างนี้นะ
จ้ะ
ค่อยเด็ดไป
วิตามินซีเยอะมาก
มันมีหนามนะบอกไว้ก่อน
ยางก็เยอะเช่นกัน
หนามก็เยอะยางก็เยอะ
<laughs> วิตามินซีก็เยอะจ้ะประโยชน์
เอาสีแดงนี่แหละเพราะว่าไม่มีสีดำ พอ
สีแดงนี่แหละเปรี้ยวดี
พอ
จิ้มทำพริกเกลืออร่อย ลูกสีดำๆมันแก่ไง
มันก็จะหวานไง
อยากกินเด็กๆหรือแก่ๆ
อยากกินอ่อนๆ
อยากกินอ่อนๆเหรอ
<laughs>
ก็ต้องแก่ๆอ่อนๆเนี่ย
ไหนแกอ่อนเป็นยังไง
นี่
ยางมันเยอะด้วย
นี่ไงแก่
ไม่สน
แต่มันอ่อน นิ่ม
<laughs> แก่แต่อ่อนเฉย
ถ้าถ้าอ่อนมันจะแข็งคือแก่
สุด
<laughs>
ๆนั่งก่อน ลมหน่อยนึงก็ยังดี
หลบแดดใช่ไหมบอกมา <laughs> คุณชายจะเป็นลมเจอแดดนิดนึง
สุด
<laughs> สุดมากเลย พอไหม
ๆอยากพอยัง
พอละ
แค่นี้พอเหรอ
ยางเต็มมือเลยดูดิ
แค่นี้พอใช่ไหม
เอาไปจิ้มกับเกลือแค่นี้แหละ
น้อยไปไหม อ่ะ
ไว้ให้คุณชาย แก้ง่วง เดี๋ยวตกลงนี่
ตกหลุมอีก ขอไปทำพริกเกลือก่อน
<laughs>